ประโยชน์ของสวนแนวตั้งนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับผม จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าประโยชน์ของสวนแนวตั้งนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม สวัสดีครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปพูดถึงสวนแนวตั้ง หรือพูดถึงประโยชน์ของสวนแนวตั้งนะครับ ผมจะพูดที่ไปที่มานิดหน่อยนะครับ ก็คือ สวนแนวตั้งนะครับว่ากันว่านะครับ มันเกิดจาก นักพฤกษศาสตร์นะครับ ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อนายพลาสติกบรองนะครับผมนายคนนี้นะครับผมเขาได้เดินไปเที่ยวในป่านะครับ เที่ยวชมป่าชมเขานะครับ แล้วเขาไปเจอนะครับ โขดหินหน้าผานะครับ ที่มันมีต้นไม้นะครับ ขึ้นบนโขดหินหน้าผาสวยงามนะครับ เขาเลยเกิดไอเดียนะครับ ที่จะจัดสวนแนวตั้งนะครับ แล้วก็สวนแนวตั้งนะครับผม องค์ประกอบในการจัดสวนนะครับคร่าวๆนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นพวกโครงสร้างนะครับที่เป็นเหล็กนะครับ ที่เชื่อมยึดตัวผนังขึ้นไปแนวตั้งนะครับ หรืออาจจะเป็นไม้ก็ได้นะครับผม ส่วนกระถางนะครับก็จะเน้นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะครับ ก็จะเป็นกระถางพลาสติกทรงกลมทรงเป็นรางกระบอกยาวนะครับผมนะครับ เป็นรางข้าวหมูยาวนะครับ แล้วก็เสียบลงไปแนวตั้งนะครับผม วัสดุปลูกก็จะเน้นวัสดุปลูกที่มีน้ำหนักเบานะครับ เพื่อให้นะครับ ตัวโครงสร้างไม่รับน้ำหนักมากสำหรับนะครับ สวนของเรานะครับ ก็จะเป็นดินร่วนนะครับ ผสมกับใบไม้ผุนะครับ หรือมะพร้าวกับมะพร้าวสับนะครับ อาจจะมีเปลือกถั่วบ้างนะครับผมก็คือใส่ไปเลยครับ เพื่อให้มันมีน้ำหนักเบานะครับ ส่วนพันไม้คร่าวๆนะครับ หากเป็นการจัดสวนสไตล์นี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เลื้อย พวกตระกูลไม้เลื้อยนะครับ เพราะว่ามันจะเวลาเราปลูกไปแล้วพอเวลามันเลื้อยลงมาหรือว่าเลื้อยขึ้นไปนะครับ มันจะกลบและปิดบังพวกโครงสร้างได้ดี แล้วก็ทำให้สวนมันดูซอฟต์ดูอ่อนช้อยดีนะครับ ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ พันไม้ที่นำมาใช้นะครับ อย่างทั่วไปนะครับ บางคนก็อาจจะใช้พวกสับปะรดสีก็มีนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกไม้เลื้อยที่เป็นพวกต้นสร้อยอินทนินนะครับผมนะครับ หรือถ้าเป็นในร่มก็อาจจะเป็นพวกตระกูลนะครับ พวกพลูนะครับพลูด่างพลูเลื้อย หรือออมเงินออมทองนะครับผม กลางแจ้งหน่อยบางทีก็อาจจะใช้พวกเหลืองชัชวาลเป็นไม้ดอกเลื้อยลงมานะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆในการจัดสวนแนวตั้งนะครับ ประโยชน์ของสวนแนวตั้งมีอะไรนะครับผมเราไปดูนะครับ ข้อที่1นะครับช่วยลดมลภาวะหรือว่าลดมลพิษนะครับภายในตัวอาคารสถานที่นั้นๆที่เราไปจัดสวนนะครับผมและช่วยลดความร้อนจากด้านนอกที่จะเข้ามาสู่ตัวอาคารนะครับผมเนื่องจากว่านะครับพันไม้หรือต้นไม้นะครับโดยทั่วไปเนี่ยตอนกลางวันนะครับมันจะคายออกซิเจนออกมานะครับมีความชื้นนะครับทำให้อากาศบริเวณนั้นเย็นสดชื่นนะครับผมแทนที่จะนะครับเป็นความร้อนจากข้างนอกส่องผ่านตัวผนังอาคารเข้ามาเนี่ยครับแต่ก็พอมีสวนแนวตั้งนะครับก็ต้นไม้พวกนี้ก็จะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นนะครับเย็นขึ้นสดชื่นขึ้นหรือถ้าเป็นใบ ต้นไม้บางชนิดไม้ใบที่เราปลูกลงไปนะครับมันอาจจะช่วยดูดซับฝุ่นได้ดีด้วยนะครับทำให้ช่วยลดมลพิษภายในอาคารหรือบริเวณพื้นที่นั้นๆนะครับผมนะครับต่อมานะครับ ประโยชน์ข้อที่2นะครับสำหรับสวนแนวตั้งนะครับก็คือนะครับช่วยบดบังนะครับมุมไม่สวยงามนะครับมุมไม่สวยงามสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวอาคารผนังตรงนั้นบริเวณพื้นที่ตรงนั้นของเรานะครับอาจจะสีลอกถลอกปอกเปิกนะครับหรือว่าโครงสร้างตรงนั้นเป็นเหล็กที่มันดูเก่าดูไม่สวยนะครับมันเป็นมุมอับมุมไม่สวยนะครับหรือมันดูแข็งไปดูกระด้างไปนะครับผมนะครับเราก็ไปจัดสวนนะครับแนวตั้งตรงนั้นครับทำให้ไม่เห็นนะครับมุมที่ไม่พึงประสงค์ที่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะครับ ก็กลายเป็นสวนแนวตั้งเป็นต้นไม้สวยๆนะครับมาบังมุมนั้นไว้นะครับผมนะครับ ข้อที่2ผ่านไปแล้วนะครับต่อมาข้อที่3นะครับสวนแนวตั้งนะครับผม ช่วยให้นะครับ ตัวอาคารเรานะครับ มีจุดเด่นจุดดึงดูดสายตานะครับทำให้มีมุมมองมีจุดสวยงามนะครับผมอย่างเช่นเราเปิดประตูห้างสรรพสินค้าเปิดประตูโรงแรมเข้าไปนะครับโอ้โหเข้าไปปั๊บนะครับจะมีจุดนำจุดดึงดูดสายตาทีเดียวนะครับเปิดไปปั๊บเห็นเป็นโอ้โหเป็นกำแพงต้นไม้สวนแนวตั้งสวยงามเป็นสีสันสีเขียวสีแดงสีเหลืองสวยงามนะครับ ทำให้นะครับบริเวณพื้นที่นั้นนะครับมีจุดดึงดูดสายตามีจุดเด่นนะครับของพื้นที่นั้นครับพูดง่ายๆก็คือทำให้พื้นที่บริเวณนั้นสวยขึ้นมานะครับผมประโยชน์ของสวนแนวตั้งนะครับ ข้อดีของมันนะครับเพราะว่ามันกินพื้นที่น้อยนะครับมันจะกินพื้นที่เฉพาะแนวตั้งแนวขึ้นไปด้านบนมันจะไม่กินพื้นที่ออกมาด้านกว้างเยอะนะครับผมสวนแนวตั้งนะครับประโยชน์ของมันนะครับผมนะครับ และประโยชน์ข้อต่อมานะครับข้อสุดท้ายนี้ก็คือ ช่วยทำให้มีความเป็นส่วนตัวนะครับผมอย่างสมมติบางบ้านนะครับผมพื้นที่อาจจะแคบปลูกต้นไม้ไม่ได้เป็นปูนเป็นอะไรนะครับแต่หากจะเป็นอาจจะเป็นพื้นที่กลางแจ้งก็ได้นะครับ ติดกับเพื่อนบ้านหรือว่าติดกับสถานที่ที่มันไม่พึงประสงค์ที่เราไม่อยากจะเห็นนะครับเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับเราไม่อยากให้ใครมามองเห็นเราอีกฝั่งนะครับแต่มันไม่เหลือเนื้อที่ที่จะทำให้เราไปขุดไปปลูกต้นไม้บริเวณนั้นได้นะครับเราก็ทำโครงสร้างของสวนแนวตั้งขึ้นมาแล้วก็จัดสวนแนวตั้งขึ้นมาเพื่อบังและพรางสายตาอีกฝั่งนะครับ ที่ไม่ให้เขานะครับมองเห็นเรานะครับเราอยากใช้ชีวิตส่วนตัวเป็นมุมนั่งเล่นนะครับมุมเล่นกีตาร์มุมนั่งเล่นหรือว่าอาจจะเป็นมุม สระว่ายน้ำเราก็ได้นะครับแต่มัน ไม่เหลือที่สำหรับให้เราปลูกต้นไม้แล้วเราก็ทำสวนแนวตั้งขึ้นมานะครับบังมุมนั้นไว้นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นส่วนตัวไม่ให้เขามาเห็นเรานะครับเวลาเราอยากจะถอดผ้าแก้ผ้าลงไปว่ายน้ำหรือว่าเราอยากจะนั่งเล่นเล่นส่วนตัวและอ่านหนังสือไม่อยากให้ใครที่อยู่ใกล้เราด้านข้างซ้ายขวาหรือว่าบริเวณนั้นครับมองเห็นเรานะครับเราอยากต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับสวนแนวตั้งก็ช่วยเราได้นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับลาไปด้วยประโยชน์ของสวนแนวตั้งนะครับผมที่นะครับใครหลายคนยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันมีประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็มันจะ ใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับก็คร่าวๆนะครับเหมือนที่ผมพูดอธิบายให้ไปนะครับผมสำหรับสวนแนวตั้งนะครับผมคลิปนี้วันนี้นะครับลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมมีข้อมูลอะไรอยากสอบถามนะครับสำหรับติเตียนก็น้อมรับน้อมฟังนะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ